สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ๆ1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่สนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันช่วงเย็นนะคะพี่จ๋าแบ่งปันยามเย็นนะคะพี่นี่คือหมายเลขที่1ค่ะ1เป็นซุ้มกอค่ะพี่ซุ้มกอนะคะพี่จ๋าเนื้อหามาแบบนี้เลยค่ะเก่าสวยนะคะพี่พระซุ้มกอหมายเลขที่1ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันนะคะพี่ที่300บาทค่ะแบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ขา1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะ หมายเลขที่2ค่ะพี่2เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปี07ค่ะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าสีเงินเงินนะคะพี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะเป็นเหรียญปี 2507 ค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันที่พี่ FC ที่300บาท2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่2ค่ะพี่เป็นพระกุเนื้อชินนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่พระกุเนื้อชินเก่าสวยนะคะ แบ่งปันเลยค่ะพี่แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC อยู่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะพระกุเนื้อชินหมายเลข3ค่ะหมายเลขที่4นะคะพี่จ๋าเป็น สมเด็จแล้วกันเนาะพี่เนาะสมเด็จเจ้าคุณนอนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นรูปเหมือนแบบนี้ค่ะพี่ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าเจ้าคุณนอค่ะหลังรูปเหมือนนะคะพี่ขาเป็นนาคปรกนะคะพี่แบ่งปันอยู่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะมาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่นี่เป็นหมายเลขที่4ค่ะ300บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะเป็นปี13นะคะพี่ หมายเลขที่5นะคะพี่จ๋าเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะ พระผงรูปเหมือนปู่ทิมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่300บาท2องค์500บาทค่ะ นี่เลยค่ะเก่าสวยค่ะ อักขระลายยันด้านหลังมาประมาณนี้นะคะพี่ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิม300บาทค่ะ หมายเลขที่6นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะ สภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ เหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่หลวงพ่อมงคลบพิตรค่ะ แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทหมายเลขที่6ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะนี่เป็นหมายเลขที่7ค่ะพี่เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า2466ค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า2466ค่ะพี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่เก่าสวยหมายเลขที่7ค่ะหมายเลขที่8เป็นพระคงเนื้อดินค่ะพี่ พระคงเนื้อดินนะคะพี่จ๋าหมายเลข8ค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋า084 915 8065ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ นี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่9เป็นนางพญานะคะพี่จ๋า นางพญาเก่าสวยค่ะพี่อกนูนพูนสวยนะคะพี่องค์นี้เป็นนางพญาหมายเลข9ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋านางพญาหมายเลข9 300บาทค่ะพี่2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นี่เป็นหมายเลขที่9ค่ะหมายเลขที่10ค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ มีร่องรอยการลงรักค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการลอกล่อนของลักนะคะพี่ พระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่นี่ค่ะเก่าสวยค่ะปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะแบ่งปันที่300บาทหมายเลขที่10ค่ะพี่อ่ะหมายเลข11ค่ะพี่จ๋าเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงเช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะได้มาแบบนี้นะคะพี่ ร่องรอยความเก่านะคะพี่จ๋ามีการแตกการร้าวการลานนะคะพี่มาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่อ่ะแบ่งปันพี่ FC ที่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะหมายเลข12เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ ปิดตาหลังแบบนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า พระปิดตาหลังแบบนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า อ่ะปิดตาหลังแบบ300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการบิ่นนะคะพี่ต้องแจ้งก่อนนะคะพี่จ๋า2จุดนะพี่นะอ่ะ300บาทนะคะพี่หมายเลขที่13เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ค่ะ เนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าเป็นพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงค่ะพี่ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่เนื้อดินนะคะพี่จ๋ามีเม็ดมวลสารมาประปรายนะคะพี่อ่ะด้านบนมีร่องรอยการอุดผงนะคะพี่จ๋า เนื้อดินพ่อปาน300บาทนะคะพี่หมายเลขที่13ค่ะ หมายเลข14ค่ะเป็นพระขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะพี่ ขุดสะหลวงปู่เผือกนะคะพี่จ๋า300บาท2องค์500บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขุดสะปูเผือกเก่าๆนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะพี่นี่นะคะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยจ้ะยังไงรบกวนพี่ๆนะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่นี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่15เป็นขุนแผนอุ้มนางนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ ขุนแผนอุ้มนางนะคะพี่เป็นเนื้อผงค่ะขุนแผนอุ้มนางเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่ นี่นะคะด้านหลังนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยการโรยแร่นะคะพี่ ขุนแผนอุ้มนางหลังโรยแร่แบบนี้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่300บาท2องค์500บาทค่ะนี่นะคะพี่หมายเลขที่16เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่ พ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19นะคะพี่จ๋า มีร่องรอยกันจานค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ พ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะคะพี่จ๋าอ่ะเป็นเหรียญปี 2519 ค่ะพี่แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะหมายเลขที่17นะคะพี่17เป็นเหรียญพระเจ้าตากค่ะ เหรียญพระเจ้าตากหลวงปู่ทิมปลุกเสกค่ะพี่นี่ค่ะ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่เนื้อหาเก่าเป็นเหรียญปี 2518 นะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะ เหรียญพระเจ้าตากนะคะพี่จ๋าปี 18 หลังตอกโค้ด300บาท2องค์500บาทค่ะ หมายเลข 18 นะคะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อดินพระเจ้า5พระองค์นะคะพี่พระเนื้อดินพระเจ้า5พระองค์นะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินนะคะพี่มีร่องรอยการลงรักดำๆนะคะพี่จ๋าแบบนี้นะคะอ่ะพระเนื้อดินนะคะพี่แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่19ค่ะ19เป็นพระนอนเนื้อดินค่ะ พระนอนเนื้อดินนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่เป็นเนื้อหาพระนอนเนื้อดินนะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋าพระนอนเนื้อดินหลังสมเด็จโตค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าที่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข19ค่ะพี่ หมายเลข20นะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนค่ะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะหมายเลข20นะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนค่ะแบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่จ๋า21เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ปู่ทวดพิมพ์เล็กนะคะพี่จ๋าเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะเป็นปู่ทวดพิมพ์เล็กค่ะพี่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดพิมพ์เล็กค่ะพี่หมายเลขที่21นะคะ300บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ22ค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่22ค่ะแบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่2องค์500บาทค่ะอ่ะหมายเลข23นะคะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะพี่ เหรียญกรมหลวงชุมพรปี12นะคะพี่ นี่ค่ะเป็นเหรียญ กรมหลวงชุมพรนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทค่ะ นี่ค่ะเป็นด้านหลังนะคะพี่เป็นเหรียญปีพศ 2512 นะคะพี่เก่าสวยค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าแม่บ้านพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ค่ะพี่1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่24เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะพี่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมด้านบนเป็นรูห่วงห้อยเนื้อทองผสมเก่าๆนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจยังไงนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์ส่งหมดนะคะพี่จ๋าอ่ะนี่เป็นหมายเลขที่24ค่ะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหล300 บาทค่ะ25นะคะพี่นี่ค่ะ25เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดวัดศรีมหาโพธิ์นะคะพี่จ๋ารุ่นแรกนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็นเหรียญวัดศรีมหาโพธิ์ค่ะพี่รุ่นแรกสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะอ่ะเก่าสวยหมายเลข25ค่ะ26ค่ะพี่นี่ค่ะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่จ๋านี่เลยพี่ เบี้ยแก้นะคะพี่จ๋ามีตะกรุดนะคะพี่นี่ค่ะฝังตะกรุดอุดผงนะคะพี่เป็นเบี้ยแก้พร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่แม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะพี่ ฝังตะกรุดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะหมายเลขที่27ค่ะเป็นชินราชอินโดจีนค่ะพี่ เนื้อหาเก่าสวยเก่าถึงยุคนะคะพี่ ชินราชอินโดจีนค่ะ ชินราชอินโดจีนนะคะพี่ ใต้ฐานมีร่องรอยการตอกโค้ดแบบนี้ค่ะพี่หมายเลขที่27แบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะ28เป็นสมเด็จเก่าพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่สานีค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่เป็นสมเด็จเก่ามาในเลี่ยมค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทนะคะ2องค์500 บาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่ๆถูกใจสนใจยังไงสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะองค์นี้พี่ๆรับไปได้เลี่ยมนะคะพี่คะแบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลข28ค่ะ29เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่ นี่ค่ะ มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าลงให้ชมแบบนี้ค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข29ค่ะ 300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข29ค่ะหมายเลข30นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋ารุ่นชนะจนค่ะ เหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพ่อรวยรุ่นชนะจนนะคะพี่จ๋าปีพ.ศ. 2556ค่ะพี่เป็นเหรียญลงยาตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจน300 บาทค่ะหมายเลขที่31นะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะ300 บาทนะคะพี่เป็นปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋า นี่นะคะพี่พระปิดตาเนื้อผงกระดูกผี300 บาทหมายเลข31ค่ะ32ค่ะพี่เป็นพระวัดรังสีนะคะพี่จ๋าแบบนี้เลยค่ะพี่ พระวัดรังสีเก่าสวยนะคะพี่300 บาทหมายเลข32ค่ะ33เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะมีร่องรอยการฝังตะกรุด1ดอกนะคะพี่ปิดตาปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ด้านหลังค่ะนี่ค่ะพี่มีชื่อหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าวัดประดู่ฉิมพลีค่ะพี่พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นะแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะนี่นะคะ34ค่ะเป็นราหูนะคะพี่34เป็น ราหูอมจันทร์นะคะพี่จ๋า ราหูอมจันทร์เนื้อดินนะคะพี่อันนี้เป็นเนื้อดินนะคะพี่จ๋าแม่บ้านสอบถามจากเจ้าของเขามาค่ะพี่ นี่นะครับราหูอมจันทร์เนื้อดินนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะราหูอมจันทร์300 บาทนะคะพี่แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่35ค่ะพี่เป็นขุนแผนนะคะพี่จ๋าขุนแผนเนื้อหาแบบนี้เลยค่ะพี่เก่ามากค่ะพี่จ๋าเก่าสวยมีเม็ดมวลสารมาประปรายนะคะพี่ขุนแผนเนื้อดินนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ที่ 300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์ 500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจยังไงนะคะพี่ๆต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นพระขุนแผนหมายเลข 35 นะคะพี่อ่ะ36 ค่ะ เป็นขุนแผนเคลือบพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทค่ะอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ๆแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะ กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่อ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะ 084-915-8065 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ้าววันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ กราบขอโทษขออภัยค่ะ ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า